วันนั้นเองอยู่ดีๆโชคร้ายก็มาสิงสู่ฉันจนได้ทั้งหมดนั้นมันเริ่มมาจากการที่ฉันได้ไปเห็นเพื่อนร่วมชั้นทำอะไรบางอย่างนั่นเอง
ตอนที่สองกฎการแข่งขันที่เริ่มขึ้น อุเอคิแสบซ่าผ่ากฎเทพ
君は何を望むの、誰のために傷つき、夢は浮かぶ空白、瞳を閉じた。桜咲いた心に砂嵐が止まない。砂漠よりも果てなき時をさまよう。喜びや悲しみから今受け取った力、情熱に変わる未来その手に飛び立つファルコンかける君よ、夢をつかめ。誓い響かす汚れなき空越えるサハラ、太陽が導く。
พลังที่เปลี่ยนมนุษย์ได้โดนนิ้วจิ้มจมูกให้กลายเป็นตัวอัปลักษณ์
อันตราย
โอ๊ย
อุ๊ย
นี่แน่
ตายแล้วกลายเป็นตัวอัปลักษณ์แน่ๆเลย
โมริ
ทำอะไรลงไปเนี่ยฮะฉันน่ะกลายเป็นตัวน่าเกลียดไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เปลี่ยนเลยนี่
อะ ฮะอุ๊ยไม่เปลี่ยนฮะ
อ่าเพราะว่าอัปลักษณ์อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ผลล่ะเนี่ย
ฮะ นี่ว่าไงนะ นี่แน่
ย่าฮ่าฮ่าฮ่าพลังฉันจะทำให้คนที่แพ้เป่ายิงฉุบกลายเป็นเอะไปในทันที
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ หันไปทางโน้นเด้
แพ้อยู่เห็นเห็นนี่
ช่วยฉันด้ว
อ้าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
ย โมริโมริช่วยฉันด้วย
อ้าฮ่าฮ่า อ้าอ้าอ้าอย่าเข้ามา อะอะไรเหรอ
ฝันได้แล้ว
อ้า
อ้าว ไปที่คำถามต่อไปเลยนะ
ขอโทษนะคะ อุ้ยเพราะโคบะเซนแท้ๆเพราะโคบะเซนเล่าเรื่องแบบนั้นออกมา
ไงโมริอรุณสวัสดิ์
อ๋อโคบะเซน
ในที่สุดก็ถึงวันนี้แล้วนะสำหรับเจ้าอุเอคิ
ฮะ
เกมต่อสู้กับพวกเด็กมอต้นทั้งหลายไงเล่า
เกมต่อสู้เหรอ
เมื่อไรจะมีศัตรูที่มีพลังออกมาก็ยังไม่รู้หรอกนะ ยังไงก็บอกอุเอคิให้ระวังไว้ก่อนแล้วกัน <laughs>
ตั้งแต่วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ
โจทย์ข้อนี้ยากจังเลย อุเอคิช่วยทีนะ
แบะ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 
โอ้โห โอ้โห สุดยอดมากอุเอคิ
ตกลงเจ้าหมอเนี่ยอัจฉริยะเลย
เสร็จแล้วเหรออุเอคิ
ทำไม่ได้
หา
แค่นี้นะยังไม่ได้อีกเหรอนี่น่ะมันง่ายจะตายไป เพราะว่าเจ้าอุเอคิน่ะใช้พลังที่ว่านั้นจัดการหมอนิสัยไม่ดีคนนั้นไปซะแล้วเลยทำให้ไซเรียนหนังสือหายไปแล้ว
เออไปเลยอย่างนั้นเหรออุเอคิ
อ้าวจะเข้ามาจากไหนก็มาเลยฝีมือเคนโดแปดดั้งอยากซัดคนเต็มที่แล้ว
ทำอะไรอยู่น่ะโมริ
ไม่ว่าผู้ใช้พลังจะมาจากไหนแม่จะซัดให้กระเด็นไปให้หมดเลย
เธอคงลำบากไม่ใช่น้อยเลยนะ
เดี๋ยวนะอย่าพูดเหมือนเป็นเรื่องคนอื่นหน่อยเลยเพื่อเธอน่าจะบอกให้นะ
โอ้
อะอะไรเหรอ อ้าว ฮะ
หืม
เฮ้ยคงจะไม่ใช่อะนะ ทำอะไรของเขานะตอนนั้นน่ะ
เพี้ยนชะมัดเลย
ไม่ดูตัวเองบ้างเลย
ไง รู้สึกว่าในเมืองแบบนี้การจะหาน้ำพุร้อนคงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะเนี่ยเฮ้ยมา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 เราไม่ยอมแพ้จะต้องหาให้เจอให้ได้เลย น้ำพุร้อนนั่นน่ะเอ๊ะว่าแต่ว่าการใช้พลังได้แค่ตอนกลั้นหายใจเนี่ยโหดจังเลยเนอะ โอ้
เอาแล้วนะครับ แล้วขอปิดการรับสมัครลงนับตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับ ในตอนนี้ผู้สมัครทั้งร้อยท่านก็ได้มารวมกันณที่นี่แล้วนะครับ
คุณโคบายาชิเพิ่งจะสมัครเสร็จอย่าเพิ่งนอนสิครับแหม
อ่าถ้างั้นต่อไปหน้าที่อธิบายกฎการคัดเลือกขอให้พระเจ้าท่านมาอธิบายกันแล้วกันนะครับ กดปุ่มชับ
โอ้จริงเหรอรีบบอกเราสิพระเจ้าจ๋า
รู้แล้วนะ อ้าวเฮ้ย แหมพูดถึงกฎแล้วแสนง่ายมากนะ ขอแค่เด็กมอต้นที่พวกแกคุมเอาอยู่นะชนะไปถึงสุดท้ายก็โอเคแล้วล่ะ การประลองเริ่มวันนี้ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วนะวิธีการต่อสู้ในรอบคัดเลือกนั้นอิสระ จะเอาพลังที่ได้มาใช้กันยังไงก็ได้หรือจะสู้กันด้วยมือเปล่าก็ยังได้นะ ยังไงถ้าทำให้คู่แข่งหมดสติได้ก็คือชนะ คนที่แพ้ก็คือจะสูญเสียพลังของตัวเองและณจุดนั้น game over เรื่องจะให้สู้กันที่ไหนเมื่อไหร่นะพวกแกก็กำหนดกันตามใจชอบแล้วกันและรอบคัดเลือกนี้จะคัดเลือกจากร้อยคนจนเหลือแค่นักเรียนมต้นยี่สิบห้าคนเท่านั้นขอคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีด้วย
พระเจ้าจอร์จเร็วเข้าสิ
อ๋อไม่ไหวแล้ว
รู้แล้วนะก็อย่างที่บอกนะจบการอธิบายเต็มที่หน่อยนะสู้ตายสู้ตาย yes yes พระเจ้าจ้า
เองอ่ะ
เอาละวันนี้เต็มที่กันหน่อยเนอะ
ตายตายตาย เรื่องต่อไปผมคิดว่าคงทราบกันดีอยู่แล้วกุญแจที่จะกำหนดผลแพ้ชนะในการประลองก็คือไซครับ ผมคิดว่าทุกๆท่านคงเลือกคนที่มีไซหรือความสามารถอยู่ในตัวมากมายอยู่แล้ว กรณีที่คนไม่ได้ร่วมการประลองครั้งนี้หรือคนที่สูญเสียคุณสมบัติในการประลองโดนคนประลองทำร้ายไซของเด็กมอต้นคนนั้นจะลดลงทีละอย่างดังนั้นระวังด้วยนะครับ
ไม่มีใครทำบ้าๆแบบนั้นหรอกนะ
ว่าแต่ว่าคุณโคบายาชิไซของอุเอคิคุงที่คุณดูแลอยู่ตอนนี้ลดไปถึงสองอย่างแล้วนะครับเนี่ยเกิดอะไรผิดพลาดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรผิดพลาดอ่ะฉันแค่อยากรู้ว่าอุเอคิมีคุณธรรมถึงขนาดยอมให้ไซลดลงจนถึงศูนย์ได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
ถ้าทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะครับถ้าอุเอคิคุงแพ้แล้วก็คุณก็ไม่ได้เป็นพระเจ้านะสิครับ
จริงๆจะไม่ได้สนใจตำแหน่งพระเจ้านักหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมถึงสมัครล่ะครับ
ก็บอกแล้วไง ฉันก็แค่อยากเห็นอยากเห็นคุณธรรมของอุเอคิเท่านั้นเองอะนะ
อะหา
เอาล่ะทุกท่านครับจากนี้ไปสู้กันเลยตามชอบนะสู้ๆนะครับ
อุ้ยตาย
โอ้ยอะไรนะ
โอ้ย
เต้นตกใจกันไปหมด
อันตรายนะเนี่ย
ดูอะไรกันน่ะ
มีอะไรเหรอ
โอ้นี่ดูสิข้างบนท่อนั่นน่ะมีเด็กผู้หญิงอยู่บนนั้นแล้วลงมาไม่ได้ซะด้วยร้องงอแงใหญ่เลยอ่ะ
แย่
โอ้ดูสิขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
อ้าวตายแล้วทำไมถึงไปอยู่บนนั้นได้เล่า
ลูกใครอ่ะ
อยู่ด้วย
โอ้โหสูงมากเลยอ่ะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นจับไว้แน่นๆก่อนนะ
อ๋อ หมอนั่นเจ้าคนที่ทำท่าประหลาดเมื่อกี้นี่
ระวังตกลงมา
เฮ้ยรู้สึกเหมือนกับเด็กมอต้นเลยนะ
รอก่อนละกันอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะ อ่ะนี่อย่ามองลงมาข้างล่างสิ
ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เด็กตกลงมา
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดจะสู้เพื่อแม่นะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยถ้าพลาดไปนิดเดียวตัวเองก็ต้องหล่นไปด้วยนี่นาว่าแต่ว่าทำไมถึงเอาผ้าพอกหัวไปมัดขาเอาไว้แบบนั้นได้ด้วยนะ นี่หรือว่าหมอนั่น เฮ้ยอุเอคิอ้าวอุเอคิอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ
โอ้โอ้รู้สึกตัวแล้วเหรอ ท่อแบบนั้นน่ะคือไปเล่นไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ไม่ผิดแน่นอนการที่ทำแบบนั้นได้หมอนั่นต้องเป็นผู้ใช้พลังแน่
ของนั้นของนั้น
มีอะไรเหรอไม่ต้องกลัวแล้วนี่ อ๋ออ๋อ
อ๋อ
หนูนี่อะไรเนี่ย
อุอุเอคิ นี่ไปทำอะไรมาถึงเป็นแบบนี้ฮะ เธอไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ข้างในท่อนั่นน่ะสิ
ฮะ ข้างในท่ออย่างนั้นเหรอ
อะไร
นี่จะหนู
ลูกใครเนี่ย
เธอลืมของใช่ไหม
ว้าว ของคุณย่าลูกแก้วของคุณย่านี่นะ
โมโมกะโมโมกะลูกพ่อ
ดูสิลูกแก้วของคุณย่า
อ๋อนี่ลูกพ่อหรือว่าไปเก็บเจ้าหนี้อย่างนั้นเหรอ
เออคือนี่มันอะไรกันเหรอคะ
อ๋อใช่ครับคือว่าเด็กคนนี้นะติดย่ามาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ลูกแก้วในนี้นะเป็นของดูต่างหน้าของคุณย่าเขา เมื่อช่วงก่อนหน้านี้พอดีมีอีกามาเอาลูกแก้วที่ว่านั้นไปแล้วก็ทำตกลงไปในปากปล่องของท่อนั่นนะครับ
พอดีพวกเรากลัวว่าเด็กจะเป็นอันตรายก็เลยหาทางเลี่ยงๆมาตลอดเวลาเลยนะคะคุณ
อย่างนี้นี่เอง
ขอบคุณมากที่เอาลูกแก้วมาให้ขอบคุณที่เอามาให้นะคะ
ลูกแก้วอย่างนั้นเหรอ ลองคิดดูดีๆแล้วการที่เด็กผู้หญิงจะปีนขึ้นไปบนปากปล่องโดยไม่มีเหตุผลมันก็แปลกๆอยู่แล้วนะ เจ้าหมอนี่มันมีเวลาคิดได้จนถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย พี่ชาย
หืม
พี่ชายชื่ออะไรเหรอ
ถ้าจะขอบคุณนะไม่ต้องไปกันได้แล้วไปไปไป
อุอิคิโคสุเกะมหนึ่งเลขที่
ฮะอุเอคิโคสุเกะเหรอ เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมากเลยนี่
มันต้องใช่แน่ๆเลยหมอนั่นน่ะเป็นผู้ใช้พลังเหมือนกัน เฮ้ยแย่แล้วไม่ว่าคนไหนฉันก็เห็นเป็นศัตรูไปหมดเลยโอ้นี่ฉันคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยเจ้าคนคันไซเมื่อตะกี้นี่เป็นคนธรรมดาเหรอ อ๋อเออนั่นสินะคิดมากไปแล้วไหว ฮะออกมาแล้วเหรอผู้ใช้พลังฮะ
ผู้ใช้พลังงั้นเหรอ
โฮมรัน ใจเย็นหน่อยสิโมริฉันกลับละ
เอออุ๊ยมันเรื่องของเธอแท้ๆเลยทำไมต้องมาบอกให้ฉันใจเย็นด้วยผู้ใช้พลังออกมาเลยซ่อนตัวแบบนี้ขี้โกงนะ
อืมผู้ใช้พลัง <laughs> ก็อยู่นี่ไงข้างหน้าแกเนี่ยเดี๋ยวก่อน แกก็คือคนที่จะตกรอบแรกไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยหมดไม่ไปซะหมดไป
รู้สึกวันนี้ร้อนจังนะ
หา ว้ายหลังไหม้หมดแล้วเนี่ย
ฮะร้อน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 
เฮ้ยเชอะระยะมันห่างไปหน่อย
ใครน่ะ
ไทระโม
นักเรียนมต้นโรงเรียนรินโนะมสองห้องเอเลขที่สิบเก้าไทระมารุโอะคำที่ชอบก็คือไฟ
นี่หรือว่าเธอคือ
รอดแล้วเรา
อุเอคิ
พลังของฉันก็คือการอมน้ำมาในปากและเปลี่ยนให้เป็นไฟได้นะเนาะ
คนคนนี้ผู้ใช้พลังนี่
โอ้
รีบหนีแล้วเข้าแล้วเข้าสิหนีแล้ว
เฮ้ยฉันเกลียดคนที่เกะกะมากที่สุดเลยฟะ
มีจริงด้วยมันมีอยู่จริงด้วยสิ่งที่โคบะเซนพูดน่ะไม่ใช่เรื่องโกหกแล้วแต่ว่าถ้าใช้พลังทำให้คนอื่นเจ็บตัวจะต้องเสียใจไป ทำไมนะหมอนั่นถึงได้โจมตีมาทางเราล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกหนีไม่พ้นแล้ว แต่ยังคิดขวางฉันมากไปกว่านี้ผู้หญิงแกก็ต้องโดนไปด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมเธอถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยเล่าทั้งหมดน่ะมันเป็นเรื่องที่คนสมัครพระเจ้าอะไรนั่นกำหนดมาไม่ใช่เหรอและทำไมต้องสู้เพื่อคนพวกนั้นด้วยเล่าเธอน่ะ
คนสมัครพระเจ้าอย่างนั้นเหรอทำไมที่ต้องไปสู้เพื่อคนพวกนั้นด้วยล่ะฉันแค่ต้องการจะได้ไซที่ต้องการไว้กับตัวเองเท่านั้นต่อสู้เพื่อไซแห่งความว่างเปล่าเท่านั้นเองนะเจ๊
ฮะ ไซแห่งความว่างเปล่าเหรอ
สำหรับฉันแล้วโลกในตอนนี้มีแต่ตัวเกะกะขวางทางเต็มไปหมดพ่ออาจารย์กฎหมายแล้วก็คนพวกในห้องเรียนฉันฉันเบื่อที่จะยุ่งกับเจ้าเด็กพวกนั้นเต็มทนแล้วแต่ว่าฉันได้สายครอบครองมาแล้วก็ฉันจะควบคุมพวกมันได้ทั้งหมดเพื่อให้พวกเกะกะยอมจำนนต่อฉันหมดยังไงเล่า
นี่พูดบ้าอะไรของเธอ สายว่างเปล่านั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
พูด
เวทที่หนีไปแล้ว
จะหนีไปไหนนี่เพียบน้ำเต็มไปหมด
สุดยอดพ่นไฟออกจากปากได้ด้วย
มาชมอะไรป่านนี้เล่าในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วต้องสู้อย่างเดียวโอเอคิ
นั่นไงล่ะ
รถพูด จะหนีไปไหนพ้นพูด
พลังปีขยะให้เป็นต้นไม้
พูด
เอาต้นไม้กำบังเหรอ ไม่ได้นะ หมอนี่น่ะนอกจากจะเชี่ยวชาญการต่อสู้แล้วการจะเอาไฟกับต้นไม้มาเจอกันนะมันช่างไม่เหมาะกันเลยจริงๆอะ
ไม่ เป็นไง
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
หัวเธอน่ะควันขึ้นแล้ว
ไงร้อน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 
ทำไมเธอถึงยังโจมตีได้อยู่เล่า
ร้อนร้อน ร้อนร้อนโอ้ยโอ้ย
ไม่กลัวไซที่อยู่ในตัวจะลดลงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย พูดบ้าอะไรแต่เมื่อกี้นี่แล้วเนี่ย การที่ต้องเสียใจไปหรือการเสียใจมันเป็นกฎที่ตั้งขึ้นเพื่อคนที่ไม่เกี่ยวกับการประลองไม่ต้องมารับเคราะห์ในผู้ใช้พลังด้วยกันใช้กฎนี้ไม่ได้เราจะบอกให้
ในผู้ใช้พลังด้วยกันใช้กฎนี้ไม่ได้งั้นเหรอ
อย่าล้อเลยนะมันไม่ได้บอกอะไรแกเลยหรือยังไงนี่ปิดก่อนนี่คนสมัครพระเจ้าของแกคิดอะไรของมันอยู่เนาะถ้างั้นก็ไม่รู้เรื่องการดัดแปลงพลังงานนะสินะพลังของฉันปกติก็คือการเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไฟก็จริงแต่ถ้าดัดแปลงนิดหน่อยมันจะทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก
อะฮะ
อาจจะบังเอิญแต่ฉันก็สัมผัสมานานแล้วถ้ากลัวน้ำในปากนานกว่าเดิมพลังก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกกลัวร้อน
ดูแล้วทุเรศจริงๆนะ
ปู
เฮ้ย
ด หาปูดโอ้โหเลี้ยวกัน ปิดไป อย่าบ้าเอ้ยเกือบไหม้เลยมั้ยนะ
อย่างที่นึกไม่มีผิดนอกจากผู้ใช้พลังด้วยกันพลังเธอไม่อยากจะให้โดนอย่างนั้นสินะ
ไม่นี่นี่นี่บังอาจมาเกะกะอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวตบ เออนี่นะโดนอ่ะโดนจริงด้วยถ้ามันได้ใช้พลังแล้วก็ต่อให้ทำร้ายคนแค่ไหนใส่ก็ไม่ลดลงหรอกนะ
อุ้ยเจ็บแฮะ
เจ็บไหมล่ะ งี่เง่าที่สุด
เฮ้ย
อะไรมีอะไร
เฮ้ย
อะไรยังคิดจะเล่นกลตลกตลกอีกอย่างงั้นเหรอเจ้าหนู
เฮ้ย เริ่มการมโนภาพ ฮ่า
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหปูดไม่ไปสัก เฮ้ยอย่าให้เหลือหรอ จะทำกี่ทีผลมันก็เหมือนกันละเด้อ อาชะเสียงอะไรเนี่ยเปรี้ยเปรี้ย โอ๊ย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 
โห
อะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหหัวคิ้วโอ้โหอ๋อโอ้แกแกแกใช้พลังเพลิงทำให้ลูกไม้กระเด็นออกมาเลยเนี่ยโอ้ร้ายกาจมากโอ้โอ้สุดโอ้โอ้
ทำได้จริงๆด้วยการดัดแปลงพลังที่มี
เอ้ยโอ้
สำหรับพลังต้นไม้ของอุเอคินั้นไฟของไทระน่าจะเป็นอันตรายอย่างที่สุดแท้ๆแต่ว่ากลับใช้เพลิงนั่นกลับไปเล่นงานคืนได้แบบนี้ อุเอคิโคสุเกะ แกนี่น่าสนใจมากเลย
แย่แล้ว
หรือว่าการต่อสู้เมื่อกี้ทำให้นายบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ
มันสุกเกินไปเหรอเนี่ย
จะกินหรือไงเนี่ย
โอ้ยค่าเสียหายของตาข้างซ้ายฉันแพงมากนักเนาะอย่าอวยขี้แกอย่าอยู่เลย
ถ้านายโดนเข้าไปอีกคราวนี้แล้วก็แย่แน่อุเอคิไทระกำลังกระหายพลังของตัวเองมากไปกว่าเดิมแล้ว ลูกไม้แบบเดิมเมื่อกี้ ไม่น่าจะใช้ได้อีกแล้วล่ะนะ
หรือมาก
<laughs> มันไม่ใช่แค่ไฟธรรมดาหรอกนะ นี่เป็นการดัดแปลงพลังของฉันกระสุนไฟ ทำให้ไฟเกิดการปะทุและยิงออกมาเป็นลูกไฟยังไงเล่า ว้าลูกไฟปูดปูดปูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า อย่าเฮ้ย
ฮ่าโดนปูดปูดปูด
อย่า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 
ฮ่า เป็นชุดเป็นชุด อ่าล้มต้องล้ม ในที่สุดก็หมดฤทธิ์แล้วเหรอแกจงหมดสติไปแบบนี้ล่ะโอ้ยชิแบบนี้แกก็จะได้เป็นคนแพ้ game over ยังไงเล่าไอ้พลังต้นไม้นั่นก็จะหายไปแกจะได้กลับมีชีวิตธรรมดาสักทียังไงว้า
สำหรับอุเอคิแล้วการที่เจ้านี่เป็นคู่ต่อสู้คนแรกเนี่ยถือว่าดวงซวยจริงๆตามที่ฉันเห็นแล้วเนี่ยไทระคนเนี่ยถือว่าพลังอยู่ในระดับที่สูงเลยล่ะ แต่ว่านายก็ทำให้หมอนั่นมันโดนเข้าไปหนึ่งลูกเหมือนกันถึงจะแพ้ก็ไม่มีอะไรต้องอายหรอกนายน่ะทำได้ดีแล้ว
เอาล่ะต่อไป ถึงคิวผู้หญิงเกะกะคนนี้สักทีนอนแอ่งแมงอยู่นี่
หน่อย
สำหรับฉันก็ต้องเอาชนะการประลองนี้ให้ได้แล้วเอาไซขุดดินมาเป็นของตัวเองซะเพราะว่าฉันมีความฝันที่จะขุดบ่อน้ำพุร้อนเป็นของตัวเองยังไงเล่าส่วนของนายนั่นน่ะฉันก็จะพยายามชนะแทนละกัน
เฮ้ย อะไรกัน
ฮะฮะ
เฮ้ยอะไรอะไรกันเนี่ยโอ้โอ้ตายแล้ว
อะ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 ไรกันเนี่ยยืนขึ้นได้ยังไงเนี่ย
ฮะ โอ้โอ้เออเออโอ้โหถ้างั้นจะให้แกจบลงตรงนี้ลูกไฟหนึ่งพันองศาปูด <laughs> เฮ้ยทำไมลุกแต่แรกก็สบายไปแล้วเจ้าหนูเว้ยชะว้ายเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โอ้อ้าวหมดเนี่ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่พกมาน้อยชะเหยตายสวยซะแล้วสิน้ำหมดแค่ตะล็อกซะแล้วลืมเสบียงลืมนักเสบียงเตรียมไว้ซะก่อนด้วยแย่แล้วเราโอ้หมด
นี่
เออเอ้ย
น้ำน่ะเหรอมีเซ่
น่ะจ้าเอ๋ยไหนจ้า โอ้โห มาเพียบอือหือน้ำนี่น้อง
อะไรกันเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะไทรักคุงอุตส่าห์บอกว่าน้ำนั้นสำคัญมากบอกเอาไว้จนปากเปื่อยปากแฉะแล้ว
อืม
อย่าลืมคำพูดที่ผมบอกเอาไว้ให้แม่นๆด้วยสิครับ
แหมกู timing มากเลยลาฟาตี
ผมเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ช่วยอยู่แล้วล่ะนะถึงแม้ว่านี่จะผิดกฎก็ตามเถอะเพื่อที่ผมจะได้เป็นพระเจ้ายังไงล่ะครับ
ดีมากเจ้าแหลม
นี่คือผู้สมัครพระเจ้าของไทระอย่างนั้นเหรอ
อ่ะไทรักคุงใช้ท่าไม้ตายสุดยอดเผด็จศึกเลยสิครับ
แบบนี้น่ะ
ได้
มีด้วยเหรอ
จัดการเลยลูกไฟสามพันองศา
พูด ตายนี่จะบ้าได้ไงเนี่ยร้อนขนาดนั้นถูกปัดด้วยผ้าอย่างนั้นเหรอตายแล้ว
การที่ผู้สมัครพระเจ้ายื่นมือมาช่วย มันผิดกฎไม่ใช่หรือไง
ผ้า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 คาดหัวอะไรเนี่ยผู้ร้อนนี่หรือว่าแกก็คือโรงเรียนนาโนะซาโนะเซอิจิโร่อย่างนั้นเหรอเนี่ยแกเหรอ
โรงเรียนนาโนะชั้นม สาม ห้องบีซาโนะเซอิจิโร่เลขที่สิบเอ็ดครูประจำชั้นอาจารย์คาเนะฮาจิ
いつもそこにいるはずと思っていた君がいないどこか懐かしく感じるけど寂しくはない何気なく見上げたあの淡い色の空に心が浮かべたプラネット迷った時には思い出してあの日の僕らがきっといつも彼方で見つめてくれている透き通る瞳のプラネットずっと変わらぬ想いがここにある。
เดี๋ยวเถอะ การที่ผู้สมัครพระเจ้าจะยื่นมือเข้าไปช่วยเด็กมอต้นที่ประลองนั้นมันผิดกฎนะ ถ้าอย่างนั้นทางนี้ก็มีซาโนเซอิจิโร่ที่สามารถเปลี่ยนผ้าโพกหัวให้เป็นเหล็กได้อยู่เหมือนกันนะเออแต่ยังไงก็เหอะมีเจ้าพวกผู้ใช้พลังโผล่มาอีกเพียบเลยนะเนี่ยมันโผล่กันมาเรื่อยๆเลยคู่ต่อสู้ของอูเอคิฮะจะเอายังไงดีล่ะ
ตอนต่อไปกฎแห่งความสามารถอย่าลืมแยกขยะให้ถูกที่